สวัสดีทุกคนนะคะ ฝึกภาษาอังกฤษกันไปถึงไหนแล้ว ยังคงขยันฝึกกันอยู่ทุกคนใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะ ที่บอกว่าอีกอย่าง เพราะว่าเราเนี่ยมีปัญหากันเยอะเลยนะคะ ในการฝึกภาษาอังกฤษเนี่ย อย่างหนึ่งที่ทุกคนไม่พลาดที่จะติดปัญหานี้แน่นอน <laughs> การออกเสียงตัว R และตัว L นะคะ มีคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ อยู่อเมริกาไปฟังมาคนหนึ่งนะคะ อยู่ในแวดวงทางการแพทย์ มีคนมาติติงเขาว่าได้ไปเรียนการออกเสียงเพิ่มเติมบ้างไหม พูดตัว L ตัว R อย่างเงี้ยทำให้ผู้คนที่ติดต่อกับเธอเนี่ยเข้าใจง่ายหรือเปล่า โอ๊ตฟังเสียงของคนที่เขาเล่าเนี่ยนะ ตัว L ตัว R ของเขาอะลิ้นอ่อนกว่าโอ๊ตอีกนะ เขายังนึกว่าตัวเขาเนี่ยจะต้องไปหาฝึกแล้วล่ะ เขาไม่มีเวลาจะไปเรียนตามสถานที่สถาบันการศึกษาต่างๆ เพราะทำงานอยู่ทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ เขาถามหาว่ามีใครแนะนำไหมว่ามีแอปไหนช่วยฝึกในการออกเสียงได้บ้างนะคะ โอ๊ตไม่มีหรอก แล้วโอ๊ตก็ไปคอมเมนต์เขาว่าจากที่ได้ฟังเนี่ยการออกเสียงของเขาอ่ะก็ไม่ได้แย่นะ เมื่อเทียบกับตัวโอ๊ตเองนะ โอ๊ตลิ้นแข็งกว่าเขาเยอะเลยนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปเรียน ไม่ได้ฝึกกับแอปอะไร วิธีการของโอ๊ตนะคะ ให้ออกเสียงตัวภาษาอังกฤษที่มีตัว L ตัว R บ่อยๆนะคะ ให้ฟังตัวอย่างเสียงของฝรั่ง แล้วก็เลียนแบบฝึกพูดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลิ้นจะมีการปรับนะคะ โอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจยากโอ๊ตไปฟังวิธีการจะต้องยกโคนลิ้น จะต้องปลายลิ้นอย่างนั้นโอ๊ตไม่เข้าใจเลยคุณโอ๊ตทำไม่ได้นะคะ วิธีของโอ๊ตก็คือโอ๊ตฝึกออกเสียงที่มีตัว L ตัว R บ่อยๆ พูดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ เสียงจะเกิดความต่างขึ้นมานะคะ แล้วก็พูดกับฝรั่งเขาเข้าใจในครั้งเดียวจบเลยค่ะ แสดงว่าการสื่อสารของเราของเรานะคะโอ๊ตก็ฝึกภาษาไทยไปด้วยนะคะไม่มีปัญหาใครที่มีความคาดหวังสูง คุณก็ยิ่งต้องฝึก ฝึก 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 ฝึกนะคะ ใครที่ไม่มีเวลาในการไปเรียนฝึกออกเสียงเลย ก็ใช้วิธีนี้ละค่ะ วิธีของโอ๊ตนะคะ ตัว R เราต้องจู่ปากนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า room room อันนี้คือ R นะคะ ถ้าเป็น L จะเป็น loom loom เสียงจะไม่เหมือนกันนะคะ คำว่า brick brick ว่าก็จะมีจู่ปากด้วยก่อนนะคะ brick นะคะคำว่า Blight อันนี้ไม่ใช่แล้วไม่มี เดี๋ยวนึกก่อนคำว่า blight สะกดด้วย L ไม่มีเนอะคำว่า bright bright อันนี้ก็จะจูปากนะคะ bright แล้วก็คำว่า block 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 อันนี้ไม่ได้จูนะ อันนี้ block นะตัว L นะ ไม่รู้ว่าคุณฟังแล้วคุณจะแยกได้ไหมของโอ๊ตเนี่ย บางครั้งก็แยกได้ บางครั้งก็แยกไม่ได้ วิธีของโอ๊ตคือ โอ๊ตทำวิดีโอ อ่านออกเสียง แล้วก็ดูตัวเองตลอดเลยนะคะ แล้วก็พยายามทำแบบเนี้ย ฝึกแบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้โอ๊ตเนี่ยมีการเปลี่ยนในการออกเสียงตัว L ตัว R ขึ้นนะคะ จนทุกวันเนี้ยเปรียบเทียบย้อนไปเมื่อตอน สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว ทุกวันเนี้ยพูดได้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ ใครที่ฝึกอยู่นะคะ ก็ลองเอาไปใช้ก็ได้นะวิธีของโอ๊ตนะคะ ขอบคุณที่มาฟัง สวัสดีค่ะ